เสก โลโซหามกานต์ วิภากรส่งโรงพยาบาลด่วน อัปเดตอาการล่าสุดหนักเอาเรื่อง ซึ่งล่าสุดวันที่ 18 มกราคม จากทางด้านของ Mmy Amalawan ได้โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวด่วน เสก โลโซหามกานต์ วิภากรไปส่งที่โรงพยาบาล หลังภรรยาสุดที่รัก กานต์ วิภากรประสบอุบัติเหตุ ล้มจนไหล่หลุดก่อนขึ้นรถตู้เดินทางไปที่ศาล เราจะอยู่ดูแลกันไปเนอะพี่การหกล้มก่อนขึ้นรถตู้เดินทางไปศาล ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ส่วนพี่เสกแยกไปศาล ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เอมมี่ขอไปดูแลพี่ก่อน พี่เก๋ก็ยังไม่ได้กินข้าว พี่การไหลหลุด ตอนนี้เข้าเฝือกอยู่ค่ะ เราทำตามสัญญา สัญญากันแล้วว่าจะไม่ทิ้งกัน ดูแลกันไปเนอะ กลับบ้านเนอะ ดูแลกันไป อัปเดตอาการ กานต์ วิภากร ไหลหลุด กระดูกแตก เอ็นขาด ต้องเข้าเฝือก2 อาทิตย์ แล้วกลับมาให้หมอดูอาการ จะลุกเดี๋ยวเราค่อยประคองกันเอาเนอะ เดี๋ยวผลัดเปลี่ยนเวรกัน เอมมี่ พี่เก๋ คุณฮัน กำลังใจสำคัญก็คงจะไม่ใช่ใครแหละ คุณพี่เสกอยู่ข้างๆตลอดเวลา กลับบ้านกินยานอนพักผ่อน ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องคิดอะไร อย่าดื้อใช่ไหมคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ